สวัสดีพี่น้องป้องไปสุผู้สุคนเด้อครับผมนะครับมื้อนี้กะ มาพบมาพ้อนะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมา อัปเดตข่าวของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ สรุปข่าวสั้นๆเข้าใจง่ายๆตามสไตล์พ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับผมนะครับ ครับเดี๋ยวมื้อนี้เข้าเรื่องเลยครับพี่น้องนะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ กัดฟันสู้นะครับ ล่าสุดโพสต์แบบนี้ เห็นแล้ว น่าสงสารจริงๆนะครับพี่น้อง ก็คือว่าช่วงนี้นะครับอย่างที่เขา เห็นนะครับพี่น้อง คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับแล้วก็ทางค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับก็คือว่างานเพิ่นหลายครับนะครับพี่น้องซึ่ง งานแต่ละงานนะครับ บ่ได้อยู่ใกล้ๆกันนะครับพี่น้องบางทีอยู่คนละจังหวัดเลยนะครับจบจากงานนี้ไปต่ออีกงานหนึ่งนะครับซึ่งบางมื้อนะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เรารับสามงานพอดีครับพี่น้องนะครับสามสี่งานเลยก็มีนะครับบางมื้อนะครับซึ่ง ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเราเราก็ได้ออกมาเว้าอยู่นะครับพี่น้องว่าเรานี่สิใช้ชีวิตอยู่ถึงบนรถนะครับ อาบน้ำก็อาบในปั๊มเลยครับพี่น้องอาบในปั๊มกินข้าวก็กินในปั๊มนะครับง่ายๆเลยนะครับผมเพราะว่าต้องเฝ้าอาบน้ำต้องเฝ้ากินข้าวแล้วก็ไปต่องานจังซี่นะครับพี่น้องนะครับซึ่งทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถามว่าเราเมื่อยบ่เราเมื่อยนะครับเมื่อยครับแต่ที่นี่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราก็ ต้องกัดฟันสู้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็คือว่า วงการบันเทิงนะครับพี่น้องนะครับหรือว่างานแสดงนะครับเวลามีงานมันก็มีหลายเห็นบ่ล่ะครับผมเพิ่นก็ต้องเฝ้ารับงานไว้ก่อนนะครับเพื่อหารายได้ก่อน แต่ผู้ใหญ่บ้านฟรีแลนซ์นะครับเจ้าของใจสู้ก็จริงนะครับแต่บางทีเราก็อดสงสารลูกๆหรือว่าทีมงานของทางค่ายโตเกียวบ่ได้นะครับล่าสุดเราก็เลยโพสต์นะครับพี่น้องก็คือโพสต์เป็นบรรยากาศในรถตู้นะครับแล้วก็พร้อมกับเปิดเพลงนะครับกับแคปชั่นนะครับโพสต์แบบนี้พี่น้องโพสต์ว่า เหนื่อยหน่อยนะอยู่กับฉันนะครับซึ่งจริงแล้วมันก็เป็นเพลงของพี่พลพลนะครับพี่น้องแต่ว่านี่ก็สิเป็นน่าจะเป็นเวอร์ชันของ แม่นกน้อยมั้งครับนะครับผมพี่น้องถ้าข้อมูลผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยนะครับที่เราเปิดนะครับเหนื่อยหน่อยนะอยู่กับฉันนะครับประมาณนี้นะครับพี่น้อง แล้วก็เป็นบรรยากาศในรถตู้นะครับซึ่งผู้ใหญ่บ้านฟรีแลนซ์นี่ก็ก็คือนั่งนั่งยิ้มแล้วก็ทาย นะครับ ลูกๆทีมงานโตเกียวนะครับในรถนะครับแต่ว่าทุกคนนะครับถึงแดนเซอร์นะครับน้องๆแดนเซอร์ก็พากันนอนหลับเบิดแล้วนะครับก็คือสิเมื่อยครับนั่นแหละครับพี่น้องนะครับผู้ใหญ่บ้านฟรีแลนซ์เราก็เลยถ่ายเห็นบรรยากาศก็สิ่งนี้เป็นพี่นัตตี้นะครับเป็นคนขับรถนะครับก็ให้เบิ่งบรรยากาศว่ามันเมื่อยครับเด้อประมาณนี้นะครับพี่น้องเราก็สิอยากสื่อสารนั่นแหละครับอยากบอก ลูกๆนะครับในค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับว่า เหนื่อยหน่อยนะอยู่กับฉันประมาณนี้นะครับถามว่าตัวเราสู้บ่เราสู้คักสุดๆอยู่แล้วแต่ก็อดสงสาร ลูกๆทีมงานบ่ได้นะครับพี่น้องผมก็เลยเอามาเว้าสู่ฟังนะครับ ครับผมทีนี้ก็เลยสิมา สรุปสู่ฟังนะครับพี่น้องนะครับ ก็คือว่า วงการบันเทิงนะครับงานแสดงนะครับพี่น้องเวลามีงานนี่มันสิมีหลายครับพี่น้องนะครับมันสิเข้ามาหลายครับนะครับยามเรามีชื่อเสียงมีงานนะครับแต่ว่ายามบ่มีนี่ก็คือบ่มีเลยเด้ครับพี่น้องนะครับเราก็สิเห็นหลายๆท่านนะครับหลายๆเคสที่แบบว่าพอบ่มีงานก็คือบ่มีรายได้เลยประมาณนี้นะครับซึ่งตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านฟรีแลนซ์เรามีงานหลายเราก็จะต้องขออภัยครับเราก็เลยต้องรีบรับรีบทำไว้ก่อนนะครับเอารายได้ไว้ก่อนให้หลายที่สุดประมาณนี้นะครับพี่น้อง ก็เลยมา อัปเดตมาบอกสู่ฟังนะครับลูกๆน้องๆในค่ายมันก็เลยสิเมื่อยแน่เพราะว่าด้วยความว่าเป็นรุ่นบุกเบิกนะครับพี่น้องเป็นรุ่นบุกเบิกของทางค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับผมแต่ผมเชื่อว่าในอนาคตนะครับ อีหยังมาลงตัวหลายๆอย่างแล้วนะครับการบริหารจัดการต่างๆของทางผู้ใหญ่บ้านฟรีแลนซ์มันก็น่าสิดีขึ้นนะครับพี่น้องนะครับก็อาจสิบ่ได้เมื่อยครับปานนี้ประมาณนี้นะครับผมก็เลยมาอัปเดตมาบอกสู่ฟังนะครับพี่น้องนะครับให้กำลังใจกันนะครับผมสั้นๆนะครับพี่น้อง ลำบากมีงานทำดีกว่าลำบากไม่มีงานทำนะครับพี่น้องนะครับสู้ๆเด้อครับสำหรับพี่ๆน้องๆทุกๆคนก็ได้นะครับผมสู้ๆไปนำกันนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใน อี พี ต่อๆไปเด้อครับผม ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ